ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง สิ่งมีชีวิตที่บินได้ ถ้าพูดถึงสิ่งที่บินได้ เราคงนึกถึงนกและแมลง หรือสัตว์ที่มีปีก แต่เครื่องบินถึงแม้จะมีปีก ก็ไม่ได้อาศัยปีกในการขยับปีกกินลมลอยตัว แต่ใช้ปีกเพื่อให้ง่ายต่อการพยุงตัวบังคับทิศทาง ถึงแม้เครื่องบินไม่ใช่สิ่งมีชีวิต แต่การสร้างก็คงจะเกิดจากจินตนาการหรือการเลียนแบบนก เครื่องบินอาจมองดูคล้ายกับแมลงปอ หรือเหยี่ยวที่กำลังกางปีกกินลม สำหรับสิ่งมีชีวิตที่บินได้ในความหมายของคลิปนี้ก็คือ สิ่งมีชีวิตที่สามารถเคลื่อนที่ผ่านอากาศได้ สิ่งมีชีวิตที่บินได้ ปัจจุบันสามารถแบ่งออกได้เป็นสามกลุ่มใหญ่ๆดังนี้ กลุ่มที่มีปีกได้แก่นก แมลง และค้างคาว ซึ่งสิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้จะมีปีกเป็นอวัยวะสำคัญในการเคลื่อนที่ผ่านอากาศ โดยปีกของสิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้จะมีโครงสร้างและรูปแบบที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับลักษณะการเคลื่อนที่และสภาพแวดล้อมที่อาศัยอยู่ กลุ่มที่ไม่มีปีกแต่สามารถร่อนได้ ได้แก่ ปลากระเบนปีศาจ ปลาบิน งูเขียวร่อน ตุ๊กแกบิน กิ้งก่า และกระรอกบิน ซึ่งสิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้จะมีอวัยวะพิเศษที่ช่วยในการร่อนผ่านอากาศ เช่น แผ่นหนังที่แผ่ออกระหว่างแขน ขา หรือพังผืดที่ยึดติดกับร่างกาย กลุ่มที่สามารถสร้างแรงยกได้ หรือลอย ได้แก่ แมงมุมบิน แมงกะพรุน ลูกน้ำ และแมลงบางชนิด ซึ่งสิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้จะมีโครงสร้างหรือพฤติกรรมพิเศษที่ช่วยในการลอยตัวในอากาศ เช่น แมงกะพรุนจะมีถุงน้ำที่เต็มไปด้วยก๊าซช่วยในการลอยตัว ลูกน้ำจะมีอวัยวะพิเศษที่ช่วยในการขับเคลื่อนตัวในน้ำ ซึ่งเมื่อน้ำถูกพัดขึ้นไปในอากาศก็จะสามารถช่วยให้ลูกน้ำลอยตัวได้ และแมลงบางชนิดจะมีขนหรือเกล็ดที่ช่วยให้มันลอยตัวในอากาศได้ นอกจากนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่สามารถบินได้ แต่ไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเช่น กบวอลเลต ซึ่งสามารถกระโดดจากยอดไม้แล้วกางขาออกเพื่อร่อนลงสู่พื้น และบางชนิดอาจสามารถบินได้ในระยะสั้นๆ เช่นเต่าทะเล ซึ่งสามารถกระโดดขึ้นจากน้ำเพื่อหลบหลีกศัตรู กลุ่มที่มีปีก สัตว์ในกลุ่มนี้มีปีกเป็นอวัยวะสำคัญในการเคลื่อนที่ผ่านอากาศ นกมีปีกที่ประกอบด้วยขนนก แมลงมีปีกที่ประกอบด้วยแผ่นปีกแข็งหรือแผ่นปีกโปร่ง ส่วนค้างคาวมีปีกที่ประกอบด้วยหนังที่ยึดติดกับอุ้งเท้าและนิ้วมือ กลุ่มที่ไม่มีปีกแต่สามารถร่อนได้ สัตว์ในกลุ่มนี้ไม่มีปีก แต่มันสามารถร่อนได้โดยการกางแขนขาออกและใช้แรงยกจากกระแสลม หรือแรงยกจากผิวน้ำ ปลากระเบนปีศาจมีครีบหลังขนาดใหญ่ที่ช่วยให้สามารถร่อนได้ ปลาบินมีแผ่นปีกที่ยึดติดกับลำตัว งูเขียวร่อนมีเกล็ดที่มีลักษณะเป็นพังผืดช่วยให้สามารถร่อนได้ ตุ๊กแกบินมีแผ่นพังผืดระหว่างนิ้วมือและลำตัว กระรอกบิน กิ้งก่าบิน มีแผ่นพังผืดระหว่างขาหน้าและขาหลัง กลุ่มที่สามารถสร้างแรงยกได้ สัตว์ในกลุ่มนี้สามารถสร้างแรงยกได้ โดยใช้แรงจากการหมุนของร่างกาย แมงมุมบินสามารถสร้างแรงยกได้ โดยใช้ใยแมงมุมในการหมุนตัว ประโยชน์ของการบิน การบินมีประโยชน์มากมายต่อสิ่งมีชีวิตเช่น ช่วยในการหาอาหาร ช่วยในการหลบหลีกศัตรู ช่วยในการหาคู่ ช่วยในการอพยพย้ายถิ่น ช่วยในการกระจายพันธุ์ การวิวัฒนาการของการบินเกิดขึ้นจากการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตให้เข้ากับสภาพแวดล้อม ตัวอย่างเช่นนก วิวัฒนาการมาจากสัตว์เลื้อยคลาน โดยมีการปรับเปลี่ยนกระดูกและกล้ามเนื้อเพื่อให้สามารถบินได้ แมลงวิวัฒนาการมาจากสัตว์ขาปล้อง โดยมีการปรับเปลี่ยนปีกเพื่อให้สามารถบินได้ ค้างคาววิวัฒนาการมาจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โดยมีการปรับเปลี่ยนกระดูกและกล้ามเนื้อเพื่อให้สามารถบินได้ ประเทศไทยมีสิ่งมีชีวิตที่บินได้หลากหลายชนิดเช่นนก แมลง และค้างคาว นกที่พบในประเทศไทยมีมากกว่า หนึ่งพัน ชนิด แมลงที่พบในประเทศไทยมีมากกว่า หนึ่งแสน ชนิด ค้างคาวที่พบในประเทศไทยมีมากกว่า หนึ่งร้อย ชนิด ตัวอย่างสิ่งมีชีวิตที่บินได้ได้แก่ นก นกถือว่าเป็นสัตว์อีกกลุ่มหนึ่งที่มีความสามารถพิเศษในตัวเองค่อนข้างมาก ไม่เพียงแต่จะยึดครองผืนฟ้าเปรียบดั่งบ้านเท่านั้น พวกเขายังเป็นสัตว์ที่มีความหลากหลายสายพันธุ์ ไม่แพ้สัตว์ชนิดอื่นๆเลย นกเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังที่บินได้ในโลกนี้ มีประมาณ หนึ่งหมื่น ชนิด นกมีปีกสองข้างที่ยึดติดกับกระดูกอก ปีกนกใช้สำหรับบิน ยกตัวขึ้นและลง ควบคุมทิศทางการบิน และลดความเร็วในการลงจอด นกมีขนนกปกคลุมร่างกาย ซึ่งช่วยรักษาอุณหภูมิร่างกาย และทำให้บินได้ เช่น นกอินทรี นกกระเรียน นกเงือก นกแก้ว นกกระจอก นกพิราบ และอื่นๆ แมลง แมลงเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่บินได้ มีประมาณหนึ่งล้านชนิด แมลงมีปีกสองข้าง หรือสี่ข้าง ที่ยึดติดกับส่วนอก ปีกแมลงใช้สำหรับบิน ยกตัวขึ้นและลง ควบคุมทิศทางการบิน และลดความเร็วในการลงจอด แมลงมีโครงสร้างภายนอกที่แข็ง เรียกว่าโครงร่างภายนอก โครงร่างภายนอกช่วยป้องกันแมลงจากอันตรายและช่วยให้แมลงบินได้เช่นผีเสื้อ แมลงปอ ยุง แมลงวัน ผึ้ง ค้างคาว ค้างคาวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่บินได้ มีประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ชนิด ค้างคาวมีปีกสองข้างที่ยึดติดกับกระดูกอก ปีกค้างคาวใช้สำหรับบิน ยกตัวขึ้นและลง ควบคุมทิศทางการบิน และลดความเร็วในการลงจอด ค้างคาวมีขนปกคลุมร่างกาย ซึ่งช่วยรักษาอุณหภูมิร่างกายและทำให้บินได้ เช่นค้างคาวผลไม้ ค้างคาวแม่ไก่ ค้างคาวแวมไพร์ สิ่งมีชีวิตที่บินได้ มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศมากมาย เช่น ช่วยให้การกระจายพันธุ์ของพันธุ์พืชและสัตว์เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยในการผสมเกสรดอกไม้ และช่วยในการควบคุมปริมาณประชากรของสัตว์บางชนิด อย่างไรก็ตามสิ่งมีชีวิตที่บินได้ก็อาจก่อให้เกิดปัญหาต่อมนุษย์ได้เช่นกัน เช่น เป็นแหล่งแพร่กระจายของโรคระบาด และอาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สิน การอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตที่บินได้ สิ่งมีชีวิตที่บินได้มีความสำคัญต่อระบบนิเวศ มนุษย์ควรช่วยกันอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตที่บินได้ โดยหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ เช่น การล่าสัตว์ การทำลายแหล่งที่อยู่อาศัย และการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช หรือแมลง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัย เจริญด้วยศีลสมาธิปัญญา เบิกบานทุกย่างก้าว มีสติทุกลมหายใจ ป้างคอมสารคดี สวัสดีครับ